ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลก่อนเลยนะครับผม ยังไงก็ช่วยไปกดไลค์ กดติดตามหรือไปโดเนทให้เพจผู้แปลกันด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับชมตอนใหม่ๆก่อนใครนะครับ Energy Hunter นักล่าพลังงาน ตอนที่ 51-55 ทั้งสองคน รอฉันด้วย เฮ้ย นี่แกเป็นหมูหรือไง 151 1 2 ตื่นเร็ว ผมจะไม่ไปสายอีกแล้ว อาจารย์ฉินยกโทษให้ผมด้วย มันคือเสียงนาฬิกาปลุก ไม่ใช่เสียงนกหวีดอาจารย์ฉิน ชิ ตลอด 2-3 วันมานี้ สำหรับการจับกลุ่ม ฉันถูกทรมานแทบทุกครั้ง อดทนหน่อย เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นหลังจากวันนี้ไป หยุดล้อเล่นฉันได้แล้ว พี่เซียหยี่กำลังมุ่งสู่สถานที่แรก วันนี้เราจำเป็นต้องใช้ความแข็งแกร่งทั้งหมดที่เรามี ถึงเราจะไม่รอดก็ตาม เฉพาะกลุ่มที่ไปถึงสถานที่แรกเท่านั้น ที่จะได้รับอนุญาตให้เข้าไปในพิพิธภัณฑ์สาวกแห่งความตาย นายไม่อยากไปงั้นหรอ ฉันจะทำเพื่อพี่เซียหยี่ ปังปังปัง ถ้าหากพวกนายสองคนยังไม่ตื่น ฉันจะพังประตูเข้าไปแล้วนะ อย่าพังนะ พวกเราตื่นกันแล้ว เราจะออกไปเดี๋ยวนี้แหละ ใช่ใช่ใช่ พวกนายมัวทำอะไรกันอยู่ พวกนายยังอยู่ในคลาสดีนะ เร็วเข้าและรีบไปที่สนามกีฬาซะ ดูเหมือนว่าพวกเธอทุกคนจะเตรียมตัวกันมาเป็นอย่างดีเลยนะ วันนี้เป็นเพียงการแข่งระหว่างกลุ่มภายในคลาสเท่านั้น นี่ก็เพื่อการอุ่นเครื่องสำหรับการแข่งระหว่างคลาสในอนาคต ไม่อยากจะเชื่อเราถูกทรมานตลอดนี่ก็เพื่อการอุ่นเครื่องงั้นหรอ ฉันบอกไปแล้ว เฉพาะกลุ่มแรกที่ไปถึงสถานที่แรกเท่านั้น ที่จะได้รับอนุญาตให้เข้าไปในพิพิธภัณฑ์สาวกแห่งความตาย ดังนั้นขอให้พวกเธอทุกคนตั้งใจสู้ให้ดี ว้าว ฉันอยากไปที่นั่นจัง ฉันได้ยินมาว่าที่นั่นมีสาวกระดับ S อยู่ อย่าเพิ่งดีใจกันเกินไป เรายังไม่รู้ผลแพ้ชนะกันสักหน่อย ปัญหาเยอะจัง ผมขอถอนตัวได้ไหม เงียบ นอกจากรางวัลนี้แล้ว ฉันยังได้เพิ่มรางวัลให้อีกชิ้นด้วย กลุ่มที่ชนะสามารถขออะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงขนาดใหญ่ หรือขอออกจากสถาบันไปเที่ยวเล่นสนุก1วัน ตราบใดที่ฉันสามารถทำได้ ฉันจะทำให้พวกเธออย่างแน่นอน ขออะไรก็ได้ ใช่แล้ว ดังนั้นจงใช้ความแข็งแกร่งทั้งหมดซะ ฉันได้ยินมาว่าคุณพักยุงเฮอยู่ในห้องผู้ป่วยฉุกเฉิน อาจารย์ฉินจะต้องมีวิธีให้เราได้เจอเธอแน่ เพื่อที่เธอจะได้ไปสอบถามเกี่ยวกับหยูฉวน หืม พวกเรา UGO จะต้องชนะ มันแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> วันนี้ฉันคงต้องตายแน่ๆ เอาล่ะ ฉันจะบอกเกี่ยวกับกฎการแข่งขันนี้ให้ฟัง แต่ละกลุ่มมีลู่วิ่งของตัวเองอยู่ และกลุ่มที่เข้าเส้นชัยก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ มันง่ายมาก อย่างไรก็ตาม โปรดใช้ความระมัดระวัง และอ่านป้ายด้วย อย่าบอกว่าพวกนายไม่เห็น ถ้าถูกให้ออกจากการแข่ง ป้าย ทุกคนเตรียมตัว ไปได้ ตอนนี้เรานำอยู่ ทีนี้รู้หรือยังว่าทำไมฉันถึงลากพวกนายมาฝึกทุกเช้าน่ะ ฉันอยากตาย ฉันอยากตาย ทะเลสาบน้ำแข็ง พี่เซียหยีมีป้ายอยู่ตรงนั้น ด่านแรก ความท้าทายของทะเลสาบน้ำแข็ง ไม่มีทางอ้อม อย่าออกจากลู่วิ่ง ถ้าสมาชิกคนใดออกจากลู่วิ่งจะถือว่าทั้งกลุ่มออกจากการแข่ง ข้ามทะเลสาบน้ำแข็ง <laughs> ฉันจะติดตั้งรองเท้าสเก็ตให้พวกนาย มาข้ามทะเลสาบน้ำแข็งไปด้วยกันเถอะ ความท้าทายระดับนี้มันก็แค่ของกล้วยๆ ไปกันได้แล้ว ถ้าเราออกแรงนิดหน่อย เราก็จะไปถึงอีกฝั่งได้ในไม่ช้า นี่ทำไมพวกนายสองคนถึงไม่พูดอะไรบ้างเลยล่ะ พวกแกสองคนมัวทำอะไรกันอยู่ จางเจ้า กู่ชิงเหอ พี่เสีย พวกเราไม่รู้วิธีใช้รองเท้าสเก็ต พวกนายจะใช้งานมันได้ยังไง ถ้าพวกนายไม่รู้วิธีการเล่นสเก็ตน่ะ ฉันไม่เคยมีแฟนด้วยซ้ำ แล้วทำไมฉันต้องเรียนรู้วิธีการเล่นสเก็ตด้วย <laughs> ทำบ้าอะไรยะ โชคดีนะคุณนักเรียนคลาสเอ ตามสบายไม่ต้องรีบ ชิ ข้อได้เปรียบของเราถูกทำลายจนหมด นี่พวกแกสองตัวน่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกแกจะถูกเรียกว่าหมูป่าหนึ่งและหมูป่าสอง พี่เซีย ยกโทษให้พวกเราด้วย เราผ่านด่านแรกแล้ว ลมแรงมาก เงียบเถอะ แกสองคนน่ะหุบปากและนั่งเงียบๆไปซะ5 นาทีต่อมา ที่นี่น่าจะเป็นด่านที่สอง มองหาป้ายซะ พี่เซียป้ายอยู่ตรงนั้น ด่านที่สองพวกเธอได้รับอนุญาตให้ใช้วิธีใดก็ได้ในการผ่านเขาวงกต ไม่มีทางอ้อมทั้ง3คนต้องผ่านเข้าเขาวงกตพร้อมกันใครก็ตามที่ขอความช่วยเหลือกลางคันจะถือว่าออกจากการแข่ง เราจะต้องทำให้ดีที่สุดจั่วเสี่ยวเตาอยู่ข้างหน้าเราแล้ว ทางตันนี่ ทางนี้ก็ตัน ตรงนี้ก็ด้วย แยกกันไปเถอะเดินวนไปวนมาแบบนี้เราออกไปไม่ได้แน่ จะไปทำแบบนั้นได้ยังไงเราสามคนต้องออกไปพร้อมกัน ฟังสิมีใครบางคนกำลังโค่นต้นไม้อยู่ ต้องเป็นจั่วเสี่ยวเตาแน่ๆไอ้หมอนั่นมันขี้โกง กฎบอกว่าให้ใช้วิธีใดก็ได้ไม่ใช่หรอ ใช่จริงด้วย จางเจ้าหยุดไร้สาระได้แล้วโค่นต้นไม้ซะ เดี๋ยวก่อนสิทั้งสองคน จั่วเสี่ยวเตามีคุณสมบัติของนักล่าพลังงานเปลวไฟสีทองการโค่นต้นไม้จึงเป็นเรื่องกล้วยๆสำหรับเขานี่อาจจะไม่ใช่จุดแข็งของเราแต่ฉันมีวิธี ฉันเห็นแล้วอยู่ทางด้านซ้าย ใช่ทางด้านขวา ไม่เลวเลยนี่จางเจ้าตอนนี้นายคือผู้นำทางของเราแล้ว ความสามารถแบบนี้แหละที่ฉันสมควรจะอยู่คลาส A <laughs> ฟู ในที่สุดก็ผ่านเขาวงกตสักที ว้า พี่เตายังโค่นต้นไม้อยู่เลย ค่อยๆโค่นไปล่ะ ไม่ต้องรีบ <laughs> ดูสิ ตรงนั้นมีไฟไหม้ด้วย ช่วยเราด้วย เราขอออกจากการแข่งขัน มีคนทำแบบนั้นด้วยเหรอ ฉันเคยกังวลว่าจะมีใครบางคนคิดจุดไฟเผาป่า รีบไปกันเถอะ โชคดีนะที่ฉันไม่ได้พูดว่าให้จุดไฟเผาป่านะ ที่นี่คงเป็นด่านที่3สินะ ใช่ ดูป้ายตรงนั้นสิ ป้ายบอกไว้ว่าให้ข้ามทะเลสาบนี้ไป ไม่อนุญาตให้ใช้เส้นทางอ้อม มิฉะนั้นจะต้องออกจากการแข่งขัน ง่ายขนาดนั้นเชียว ในนั้นไม่ได้บอกว่าห้ามว่ายน้ำไปสักหน่อย นี่ ตามฉันมา ฮึ จระเข้เลย จระเข้ นี่มันเรื่องตลกแบบไหนกันวะเนี่ย โอกาสมาแล้ว โอกาสมาแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะ ว้าว จระเข้ มองมาตรงนี้สิ พวกเราขอตัวไปก่อนนะ <laughs> สะพานจระเข้ สะพานจระเข้ นักล่าพลังงานภาพลวงตาสีม่วง นี่มันเป็นไปได้ยังไง กู่ชิงเหอ ไม่ใช่ว่านายก็มีนักล่าพลังงานภาพลวงตาสีม่วงงั้นหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก ฉันนั้นอ่อนแอเกินไป พวกนายสองคนมัวทำอะไรอยู่ รีบตามไปเร็วเข้าก่อนที่จระเข้จะตื่น เย้ พวกเราเป็นผู้นำอีกครั้งแล้ว จระเข้น้อยได้เวลากินอาหารแล้ว ท่าไม่ดีแล้ว จระเข้ทุกตัวมันตื่นขึ้นแล้ว ฮะ ย่า ฉันมีแรงไม่มากพอ ว้า กินเธอเลย กินเธอเลย พวกเธอสองคน อีนางเด็กบ้า ไปให้ไกลๆซะ ตาย ตาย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  ความคิดที่จะให้ฉันเป็นอาหารจระเข้ของพวกเธอสองคน มันยังเร็วไปหลายร้อยปี หา อีนางเด็กบ้าสองคนนั่นมันหายไปไหนแล้ว ไอ้หมูป่าสองตัวนี่มัวทำอะไรกันอยู่ พวกแกอยากเป็นอาหารของจระเข้หรือยังไง ใช่ พี่เซีย ใจเย็นๆก่อน ใช่ น่ากลัวเกินไปแล้ว เป็นไปได้ไม่อยากไปยุ่งกับผู้หญิงเลย ถูกต้อง ด่านสุดท้ายปีนเขาด้วยมือ พวกเธอสามารถใช้อุปกรณ์ช่วยได้ หากพวกเธอตกลงไป แม้จะไม่อันตรายต่อชีวิต ก็ถือว่าออกจากการแข่งขัน พี่เซีย นี่มันจะไม่สูงไปหน่อยหรอ ตอนนี้เหลือกี่กลุ่มน่ะ 2 กลุ่ม จัวเสี่ยวเตาปีนขึ้นไปแล้ว กลุ่มอื่นๆ ก็ออกจากการแข่ง ไม่มีหน้าผาเลย เราจะปีนขึ้นไปได้ยังไงน่ะ นักล่าพลังงานจันทราสีขาว ไม่สามารถบินได้สูงขนาดนี้ได้ เราจะทำอย่างไรดี นี่จางเจ้า นายกำลังพึมพำอะไรอยู่น่ะ รีบตามมาเร็ว คราวนี้พวกนายสองคนไม่เป็นตัวถ่วงฉันหรอก ว้าว พี่เซีย มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่พี่จะไม่ชนะน่ะ นายมัวชักช้าอยู่ได้ จั่วเสี่ยวเตาจะไปถึงยอดเขาแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปเลย เสี่ยวเตา นายเก่งที่สุด เสี่ยวเตา หยุดเก็บเห็ดในป่าได้แล้ว ฉันต้องการเงินมากกว่านี้ รีบกลับมา เร็วไป อีกกลุ่มกำลังจะไปถึงเส้นชัยแล้ว นี่พวกเธอสองคนจะสบายมากกันเกินไปแล้วนะ ก็ตอนนี้นักล่าพลังงานภาพลวงตาสีม่วงมันทำอะไรไม่ได้นี่ เราต้องพึ่งนายนะเสี่ยวเตาเก่งสุดๆหุ่นเล่หุ่นเล่สู้สู้ แม่งเอ้ย นอกจากความน่ารักแล้วพวกเธอไม่มีอะไรเลยถ้าฉันรู้ก่อนหน้านี้ฉันคงไม่ร่วมทีมกับพวกเธอหรอก ว้าวนั่นมันอะไรนะ รายงานกัปตันพวกเขาตามมาทันแล้ว ใครกัน <laughs> เป็นไปได้ยังไงนะ ไงเพื่อน พี่เสี่ยวเตารีบปีนตามมานะเดี๋ยวฉันจะไปรออยู่ข้างบน แกน่ะหุบปากไปเลย ไปก่อนล่ะ ลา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  น่ารังเกียจ ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกแกนำฉันไปได้หรอก ฮะ กู่ชิงเหอ จัวเสี่ยวเตาไอ้สารเลว <laughs> ครั้งนี้ฉันจะต้องชนะอย่างแน่นอน ชัยชนะเป็นของพวกเราชัยชนะเป็นของพวกเรา <laughs> เฮ้ย เกือบร่วงลงไปแล้ว ทำไมจู่ๆพวกเธอถึงได้หนักขึ้นแบบนี้กันล่ะเนี่ย ไม่ใช่เราซะหน่อยผู้ชายคนนั้นต่างหาก เขาคว้าเชือกของเราเอาไว้ <laughs> เซียยีจางเจ้าทั้งสองคนขึ้นกันไปก่อนได้เลยฉันยังสบายดีอยู่ ตกลงกู่ชิงเหอนายหล่อมากเลยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า จัวเสี่ยวเตาถ้าปล่อยก็จะออกจากการแข่งทำไมไม่ปีนขึ้นมาพร้อมกันล่ะ จัวเสี่ยวเตาฉันน่ะขอเป็นภาระหน่อยนะ ฮึ อย่าภูมิใจไปหน่อยเลยฉันจะทำให้พวกแกดู พี่เซียหยี่ทำไมกู่ชิงเหอถึงต้องหลับตาด้วยล่ะ เพื่อเป็นการป้องกันการควบคุมของนักล่าพลังงานภาพลวงตาสีม่วงจากแม่หนูสองคนนั้นยังไงล่ะ แม่หนูสองคนนั้นเลยต้องเลือกระหว่างว่าจะเล่นมือถือหรือจะจ้องมองมาที่เขา ในที่สุดพวกเราก็มาถึงสักที ว้าว จั่วเสี่ยวเตาคนนั้นช่างแข็งแกร่งจริงๆ แม้ว่าจะแบกทั้ง3คนอยู่ เขาก็ตามเรามาทันแล้ว พวกแก คอยดูเถอะ ฉันจั่วเสี่ยวเตาไม่ใช่คนอ่อนแอ กฎบอกว่าสมาชิกทุกคนต้องผ่านไปพร้อมกันถึงจะชนะ ดังนั้นสถานที่แรกต้องเป็นของเราอย่างแน่นอน พวกเธอสองคนจับตาดูกู่ชิงเหอให้ดีๆล่ะ อย่าเล่นเด็ดขาด ถ้าหากเขาลืมตาก็จัดการเขาได้เลย ฉันเดาว่ามือของนายคงใกล้จะหมดแรงแล้วสินะ ชัยชนะเป็นของพวกเรา UGO อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับชมตอนใหม่ๆก่อนใครนะครับ